เดี๋ยวนะ หนูตั้งใจ ร้องตั้งใจออกแบบโชว์กับพี่มิเชลสองคน โดยมีอาร์มเป็น choreographer ไม่ได้ พี่เบล พี่เชล หนูจะเป็นผู้กำกับให้ เดี๋ยวพี่เชลกับพี่เบลเนี่ยนะ เป็นเหมือนแบบคนสองคนที่ปากแข็ง อีกคนเนี่ยมีคนแอบมาชอบ ใคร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 แอบชอบ แล้วชอบใครชอบแม่หรือพ่อ เอาเป็นพี่เอมแล้วกัน พี่เอมเนี่ยเหมือนแอบแบบก็มีใจให้พี่เบลด้วย แต่ทีเนี้ย พี่มีก็หึง บอกหรออะไรพี่มีล่ะ พี่มีก็เหมือนจะมีคนแอบชอบด้วยเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยเราสองคนก็ต่างประชดประชันกันพอประชดประชันกันเนี่ย ทีเนี้ยก็เหมือนเป็น feel มาแบบ มาพูดเคลียร์ใจกันแต่ก็ปากแข็งทั้งคู่ ก็เลยเอาเพลงนี้มาสื่อ ดังนั้นก็เลยจะเป็น feel งอนๆกันหน่อยๆ บอกไอ้อาร์มจริงเหรออะไรเรื่อง blocking ล่ะ เฮ้ย blocking อย่าพึ่ง เอาสีหน้าเอาแววตาเอาอารมณ์ก่อน เราต้อง acting นำแล้วจะทำให้คนดูรู้สึกว่าเราเนี่ยมัน professional นั่น อาร์มเป็น choreograph อาร์มคือผู้กำกับ ละครสนิทใจทุกคนจะมาบอกว่าเราสองคนจะขึ้นไปโชว์ตลกไม่ได้นะคะ พอถามว่า พี่มิแล้ว blocking เราจะยังไงดี blocking เราจะยังไงดี พี่มิก็บอกว่า เอาเบลเอางี้ เดี๋ยวพอเราเปิดมานะเบลขึ้นมาฝั่งหนึ่งพี่ฝั่งหนึ่งปุ๊บ แล้วเราก็ต่างคนต่างร้อง บอกเรายิ้มไหมยิ้มไหมหนูต้องยิ้มไหมอารมณ์เพลง ไม่ยิ้ม เราจริงจัง ตอนซ้อมเนี่ยพี่อาจจะไม่จริงจัง ตอนซ้อมพี่อาจจะติดยิ้มไปหน่อย แต่ตอนจริงเดี๋ยวพี่จริงจังเลย เดี๋ยวพี่จะไม่ยิ้มแล้วพี่จะเอางี้หน้าพี่มิเชลหน้าพี่มิเชลเดี๋ยวพี่จริงจังพี่จะ acting เลยนะเชื่อใจพี่ พี่จะไม่หลุดยิ้ม โอเคโอเค ได้ได้ได้หนูก็คือร้องปกตินะ หนูอยู่ฝั่งหนูนะโอเคโอเค มองมองตาม feel เนาะเออเออปึ๊บพอแต่ยิ้มทั้งเพลงพอเบลร้องปุ๊บ พอท่านพี่มีร้องปุ๊บพี่ว่าพอร้องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้สวนกันนะสวนกัน โอเคพอจังหวะสวนกันมีมองตากันหน่อยอยู่โอเคไหมอ๋อโอเคโอเค ยิ้มไหมไม่ยิ้มไม่ยิ้ม feel โกรธ feel งอน feel งอนกันอยู่โอเคโอเค พอสวนกันปุ๊บอ่ะมัน feel อารมณ์อารมณ์แล้วอาร์มลูกอาร์มพ่อกับแม่ควรจะมีกันแบบเฮ้ยนิ้วจะแตะกันหรือมีกอดมีอะไรกันบ้างไหมไม่มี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  เราจะไม่ทำกันขนาดนั้น เราจะแตะเนื้อต้องตัวกันให้น้อยที่สุด เพราะเรางอนกันอยู่ โอเคโอเคโอเค ได้ลูกอาร์มไออาร์มอย่างนี้ได้ไหมลูกพ่อขอแบบนิดนึงได้ไหมแบบ feel แบบแตะกันนิดเดียวนิดเดียวแบบมือพ่ออย่างเงี้ย feel เหมือนเรากำลังจะแบบเฮ้ยเข้าหากันอะไรเงี้ยขอแตะกันไม่ได้ ไม่ได้อาร์มไม่ให้แตะ อามทำดีมันดียังไงมันไม่จับ แต่เราแหวกหมดเลยนะ ห้ามกอดทำไม แต่เราทำในสิ่งที่ลูกห้ามไว้หมดเลยนะ ห้ามยิ้มพี่มีบอก ยิ้มไปแล้วอาบอกห้ามจับ <laughs> ทั้งจับ ทั้งกอดเอว หมด อดหลานอดกินนม <laughs> ยิ่งห้ามยิ่งยุปกติพ่อไม่ยอมนี่ <laughs> สนุกมากพอเสร็จปุ๊บ พอสวนปุ๊บ เบลแล้วเดี๋ยวพอท่อนแบบ กลับมารอบสองอะ verse สองอะเดี๋ยวเบลลงมาเบลลงไปข้างล่างพอเบลลงไปข้างล่างปุ๊บพี่จะไม่ลงเพราะเรางอนกันอยู่เบลเป็น feel เหมือนแบบไปทำอารมณ์กับคนดูนะและให้คนดูเขารู้สึกว่าแบบโหยตายแล้วเมื่อไหร่เขาจะคืนดีกันคู่นี้ ชีมิเชลชีมี blocking พอกดจะเบลลงมาปุ๊บเราก็ คิดอะไรไม่ออกเราก็พี่มีบอกให้หนูเล่นละครหนูก็เลยพูดว่าคุณไปเล่นซีรีส์กับใครมา เราก็เลยพูด แล้ว ชีออกนอกเรื่อง ชีออกนอกเรื่องชีพูดว่าอ่ะถ้าอยากเล่นซีรีส์ก็ไปขอพี่แวนสินี่ ก็เลยวิ่งขึ้นข้างบน เลยพี่มิก็ไม่ลงมาแล้วพี่มิบอกว่าจังหวะที่เบลขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวเป็นพี่นะที่จะสวนลงไปแทน เราจะสวนกัน คือเอาง่ายๆคือเป็นจังหวะที่กชเบลกับพี่มิเชลเราจะไม่ได้เจอกันเลยจะไม่ได้มายืนไก่กันจะไม่ได้อะไรกันคือ กชเบลจะอยู่ฝั่งหนึ่งพี่มิจะอยู่ฝั่งหนึ่งพอเดินมาเจอกันปุ๊บอ่ะก็ต้องสวนกันอีกพอกชเบลลงล่างปุ๊บพี่มิอยู่ข้างบนพอกชเบลจะขึ้นข้างบนพี่มิลงล่าง มันจะ cross กันตลอด แต่พอเบลขึ้นไปปุ๊บ พี่มิก็ไม่ลงแล้ว พี่มิก็ไม่ลงไม่ลง คำถามเดียวทำไมไม่สวนมาจ้องตากันเลยงงมาก เอ้า เราต้องเคารพ คนออกแบบนะคะ ลืมสิ้น ไม่เหมือนกับคุยที่ไว้